เอาละ hello สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน Map SpongeBob Simulator นะก็เป็นการ์ตูนที่ชอบดูตั้งแต่เด็กแล้วแหละ อืมการ์ตูนวัยเด็กอะไรเงี้ยใช่ไหมเออโอเค มีเพลงไหม ไม่มีนะ ปิดก่อนเลยฮะ เออเออไป ไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิด โอเคจนเข้ามาเราเขาจะให้เรียกเราเรียกว่าเรียกตัวไหนนะ เป็น เป็นตัว legend ด้วยนะ แต่เป็นตัวเริ่มต้น เออ นี่วาด <laughs> สปอนแล้วก็เรียกสปอนบ๊อบอยู่แล้ว มันมีควาดพิกแล้วก็อะไรนะไอตัวที่มันเป็นปลาหมึกอะเออ ตัวอะไรนะลืม <laughs> โอเค อ่าสามตัวมีตัวนี้ใช่ไหมเออตัวที่เป็นปลาดาวก็ตัวที่เป็นปลาหมึกที่ชอบหงุดหงิดไม่ไอลืมชื่อเหมือนกันเหมือนเหมือนจะนึกออกแต่ก็นึกไม่ออกอะ <laughs> โอเคเปิดกล่องได้ไหมเรามีเหรียญพอแล้วบอกเปิดกล่องนิวได้เขาตอบมามาฮะใช่เหรอ มันไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ มันต้องมันมันตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอเออ <laughs> มันตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ โอเคฮะ แล้วตอนนี้เออสอนเล่นอยู่สอนเล่นอยู่ ไปไหนต่อ save อะไร unlock คืออะไรไม่เอาค่อย quest หรือเปล่า มัน มันอ่านว่า save ใช่ไหมที่แปลว่าบันทึกหรือเปล่า แต่ข้างในมันน่าจะเป็นแบบ quest สอนเล่นอะไรป่ะเออไม่แน่ใจเหมือนกันนะขอทีไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ได้เลย นะ คือ อ๋อ ช่วย คือแบบช่วยสปอนบ๊อบโอเค สปองอ่ะสปองบ๊อบ save ก็คือ ในที่นี้ก็คือ save ก็คือช่วย โอเค โอเค ขอโทษนะมันขอ ขอลองให้ช่วยคือแบบ <laughs> มันโทษเดี๋ยวไม่เลิกเออเนี่ย เออ <laughs> โอเค ก็คือ เราต้องอย่างห้าสิบโอเค อย่างนี้ โอ้ย เสียงน้ำโคตรดังเลย ยังต้องฟาร์มอีกเยอะเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่อะไรนะ อะไรนะ เป็น buff เลย อันนี้น่ะ โซลาร์ซูเปอร์ฟรี โอเค เรารับได้ โอเค เออ อันนั้นมัน boost วิ่ง boost วิ่ง boost วิ่งใช่ไหม มันมี auto ไหม มันไม่มี auto หรอ น่าจะไม่มีนะ น่าจะไม่มี auto แล้วมันมีอย่างอื่นไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม แล้วก็มาช่วย SpongeBob ให้มันเรียบร้อยก่อนนะ อ่า อีกตัวหนึ่งคิดออกแล้ว มันชื่อ เอ็กเวิร์ด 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 เออ อะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนจะนึกออกแต่ก็ไม่ถูก <laughs> แล้วก็ชื่อประมาณนี้แหละ เออ แล้วเราได้มาห้าพันเหรียญใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัญมณีรูบี้ โอเค โอ้ อันนี้มันเหลือ ว้าว ต้องซื้อด้วย Robux นะฮะ ไม่มีของฟรีให้คน มันปลดล็อกได้แล้วใช่ไหม มัน unlock แล้ว โอเค มีเปิดได้สามครั้ง ครั้งละ ไอ้นี่ เออ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ โอ้ ซื้อได้แค่อันเดียวอ่ะ แล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้แต่เป็นร่างทอง <laughs> แต่มันเป็นร่างทอง เฮ้ย ใส่เลย โอเค ใส่ใส่ใส่ เราเก็บตังค์แล้วก็มาซื้อใหม่ เปิดทีเดียวสักสามครั้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค หมื่นสอง หมื่นสอง ไป โอเคเอาล่ะ ก็น่าจะเปิดได้แล้ว ได้ไหม อ่า เรียบร้อยแล้ว ต้องใช้ Robux อีกแล้ว นะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเปิดก็ได้ เฮ้ย มัน auto ได้เหรอ ว้าว เยี่ยมเลย อันนี้ได้ระดับอะไร ปิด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  แค่นี้พอ เพราะว่าเราไปโลกใหม่ได้แล้ว ใส่ไป อืม เอ้ย ขออันนึงแล้วกัน เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรเด้งมาตัวนี้ไม่รู้ ให้เราซื้ออย่างหนึ่ง นี่ไง นี่ไง มันใช่แล้ว อ๋อ เปิดไข่ช่วย นี่ โอเค แล้วเราก็มีหีบสมบัติลงมาอันนึง เปิดต่ออีกรอบนึง แล้วก็ได้ตัวไอ้นี่มาอีกแล้ว หอยทาก เหมือนเดิมเลย ใส่ไป อีสามอัน ใส่ได้จำกัดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่เราไปโลกใหม่ได้แล้ว อ๋อ มันต้องใช้ตังค์ นี่ไอตัวหีบตัวนี้เลยได้ตังค์เยอะ ปล้น ช่วยกันทุบไป ช่วยกันทุบ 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 อ่า เราทุบอันนี้เราก็ปลดล็อกได้แล้ว แสงวุบวาบเข้ามา quest มันจะยังทำต่อได้ไหมอ่ะ อันนี้มัน หา ว้าว อะไรนี่ กล่องอะไรนี่ ต้องหาอะไรมา เราต้องหาไอ้นี่ เราต้องบุกไอ้นี่ มันกล่องมันล่อตาล่อใจจะได้กัน ใช่ไหม คล้ายๆนะ คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆอยู่ใช่ไหม เออขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งเรียบร้อย ขอไปเก็บก่อนละกันนะ เออ โอเค เมื่อกี้เราปลดออกมา คือมันมีตอนนี้เราซื้อได้ น่าจะเป็นแบบตัวพวกใหม่ๆแล้วแบบ อันแรกด้วย อันแรกด้วยนะ ราคาถูกด้วยนะ <laughs> อันนี้สี่หมื่น โอ้โห สี่หมื่น เราปลดล็อกแผนที่ได้ด้วย ด้วยการใช้อันนี้ ซื้อเรียบร้อย นี่ เราสามารถเดินซื้อแบบเว้นวรรคก็ได้ ไม่ต้องแบบซื้อแบบรวดเดียวไปเลยเนี่ย มันซื้อแบบเว้นวรรคได้ ค่อยๆเก็บไป แต่เมื่อกี้เราซื้อมาเราต้องใส่ เราต้องใส่สิ ไม่ใส่ได้ไงเรา เออ มันทำอะไรได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นกล่องสุดท้าย เรียบร้อย เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปเปิดไอ้ นี่ได้กล่อง สายลุง เอาขึ้นมา สายลุงขึ้นมาเป็น แพทริกหนึ่งดาว พูดคุยกับเราได้ด้วย <laughs> ใส่เลย เจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้แต่ใส่เลย โอ้เป็น skin <laughs> เป็น skin <laughs> เป็น skin โอเค ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราช่วย ไอ้เนี่ย เราน่าจะได้ skin ของ SpongeBob มาด้วย อ่า เดี๋ยวขอ warp ไปเปิดไข่ก่อนแล้วกันนะ เออ warp ไปเปิดไข่ ด้วยอัตราสิบ เอ้ย ด้วยไข่ใบละสี่หมื่นห้า คือ แซนดี้ โอเค คือเราอะ ไป area สามได้ แต่เราไม่ไปฮะ เออ เปิดไข่ก่อน มันต้องค่อยไปนะฮะ ว่าถ้าไปไปเลยอะ มันจะฟาร์มยากอยู่เหมือนกัน อืม นั่นแหละ มันฟาร์มยาก ไม่ต่างกันหรอก จริงๆ เฮ้ย นี่หมวกอะไรอ่ะ โอ้ โอเค ไหนดูซิ เราจะต้องช่วย อีกนานแค่ไหน ไม่เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ อ่าโอเค ก็เราน่าจะช่วยได้แล้ว เคมไข่ของเรามาเลย แล้วก็ เออ เออ ได้บัตรอะไรมา ต้องต้องต่อยใช่ไหม โอเค เอ็นยังได้ไหมได้ตังค์ด้วยนะ โอเค ได้ไหม ไม่ใช่ไหมเคมมา คือเรา เราใส่ได้ โอเคนี่ไงนี่ไง โอ้โหนี่เราใส่ได้ มีอยู่แค่นี้ หนึ่งดาว ก็สามารถแตกต่างกันไหม เออเราชอบตัวนี้เราใช้ตัวนี้ละ ไม่นะ โอ้ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ อือฮึ โอเค งั้นเรามีอันนี้สองอันใช่ไหมแล้วก็เปิดไปเลย โอ้ได้ Legendary ได้ Legend นะหายากนะเนี่ย แต่มันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรือเปล่า เพราะว่า ไอ area ต่อไปมันก็ได้เยอะกว่าอยู่แล้ว โอ้ยพูดเป็นเล่นไป อืม ขอเปิดอีกทีนึง เพิ่มขึ้นมา ไม่นะ ไม่นะ ไม่ต่างกันเลย โอเค งั้นเราก็ขอไปฟาร์มไป area ต่อไปกันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เราก็ครบหนึ่งแสนแล้วปลดล็อกได้โอเค โอเค อันนี้เราต้องไปตีเอเลี่ยน เหมือนไอ้หุ่นใช่ปะหุ่นที่แบบ ไอ้ตัวจะเหมือนแบบ เหมือนถั่วเหมือนถั่วเล็กๆอะเขียวเขียวๆที่มันสร้างมา <laughs> เหมือนอะ เหมือนใช่ไหม ผมว่าเหมือนนะ อันนี้มันน้ำยาบูทเลย อืม อะ ไปโซนใหม่เหรอ ไม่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 เหมือนไปเกมใหม่ซะมากกว่ามั้ง ไม่เข้าแล้วกันนะฮะ อันนี้ท่อ ต้องการท่อ เฮ้ยซุ่ม ไหนท่ออ๋อนี่ไงท่อ เก็บท่อ แต่อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายอยู่นะ เก็บท่อเนี่ย มันเยอะไหมเดี๋ยวขอบูทรองเท้า กระโดดขึ้นไม่ได้ด้วย ว่าแย่จัง แล้วเสียงน้ำโคตรดัง ข้างบนอ่ะ ข้างบนมีแม่เหล็กด้วย มันคือแม่เหล็ก เก็บเข้าไป ไหนแม่เหล็กมันตูดไกลสักแค่ไหนกันเชียว ฮะ แล้วต้องวิ่งกลับไปเก็บท่อ ใน ด่านเก่าๆด้วยล่ะ เดี๋ยวนี้นะ เรามีสมบัติ ใช้ โอ้ อัพไปห้องนี้เอง โอเค เราต้องวิ่งกลับมาที่นี่ มี auto attack ด้วย เฮ้ยปลดล็อกแล้วนี่หว่า อย่างนี้ก็สวยเลยครับ อีกสี่อัน มันอยู่ไหนกันนะ ตรงนี้ขายเรือ ที่ตรงนี้เรายังไม่ได้แวะเลยใช่ไหมตรงนี้ แวะหรือยัง ยัง โอเค ทำ quest ถึงเราจะได้นะฮะ อืมมาน่าจะเป็นโซนแบบคุยกันซะมากกว่า โอเค มันมี auto attack ด้วย แต่ไงก็สวยเลยสิครับ แล้วมันท่อล่ะ ท่อ ต้องการท่อ แผนที่นะฮะ warp warp แล้ว ไปเลย ไปที่ต่อไปกันเลย มันสุดอย่างเนี้ย ว่าแต่เราได้ครบหรือยัง ครบแล้วมั้ง อีกสี่ เอ้ย อ๋อ นู่นนู่นนู่นเจอแล้ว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  เอ้ยมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ต้องการ แล้วอีกอันหนึ่งไปไหน นะครับงานนี้ หาอีกอันหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ทำไมเราไม่เห็นนะ โอเค เต็มแล้ว เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้ใช่ไหม มัน มันทำอะไรได้ ไปแลก ไปแลก แลกได้ใช่ไหม อ่ะ โอเค เขาบอกว่า เป็นหลังนั่ง เอ้ย เป็นหลังน้ำตก โอ้ว้าว หลังน้ำตก มีอะไร มี เอ่อ ถูกอะไรถูกแช่แข็งอยู่ตรงนี้ <laughs> อะไรถูกแช่แข็งอยู่ตรงนี้ เรามีกล่องหีบสมบัติ ปึ๊บ โอเค อัพเลเวลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัว ไอ้นี่มันไม่มีใช่ไหม ไม่มีไม่ได้ ไม่อะไรทั้งนั้น นี่ไง เป็น skin <laughs> โอเค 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 มัน มัน ขอ ขอใช้ตัวเดิม โอเคนะ อ่า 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 โอเค มันมี auto ใช่ มันมี auto แต่เรามาตรงนี้ก่อนนะฮะ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ ว้าว เราไม่รู้แหละ ตรงนี้ด้วย สามารถรวมกันได้ โอเค มันสามารถรวมกันได้ถ้าคุณมีมากพอ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวนะ ที่การทดลองเพื่อการทดลอง ไม่มีอ่ะ มันมีอยู่แค่นี้อ่ะ โอเคงั้นก็แค่นี้ก็ได้ลอง หมุน หมุนแล้ว เสร็จไหมสำเร็จหรือไม่ไม่ โอกาสมันแทบจะ นี่อยู่แล้ว มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ต้องหาไว้เยอะๆนะ กดใส่แล้วกัน อ๋อ มันต้องมีค่าพละกำลัง กันนี้ถึงจะไปได้ โอเค เรามีออโต้ครับ สบาย แต่เราไม่มีแม่เหล็ก ปัญหาอะไรไง โอเค ขอ เอ พี เค ก่อนแล้วกันนะ โอเค เรามีหกแสนละ เฮ้ย พอไหม น่าจะพอเลยมั้ง <laughs> โอเค เรามีหกแสน น่าจะพอสุ่ม เอ้ย มันพอสุ่มอยู่แล้ว เออ นี่ เปิดแบบออโต้ไปเลย จนกว่าตังค์จะหมด กันไปข้างหนึ่ง เปิดขึ้นมา อีกทีนึง สีตาพอดี ว้าว โอเค ไหนดูซิ ได้ไหม พอไหม เอ้ย พอ พอสอง เออ มันไม่พอ มันไม่พอ นะ ต้องเก็บเพิ่ม ขอโอกาส ขอโอกาสอีกสี่รอบ ไง ได้ เอ้ย เอ้ย ทำไมมันเป็นทองทองแบบนี้ หรือมัน หรือมัน หรือมันเป็นแค่นี้ หรือมันเป็นอยู่แค่นี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอร้อง อย่า อย่าทำอย่างนั้นกับฉัน อ๋อ จริงด้วย ไม่น่าเลย มันไปรวมกันได้ไหมเนี่ย เอางี้ เราขอโอกาสอีกรอบนึง ขอโอกาสอีกรอบนึง ไม่ใช่อีกรอบนึง อีกสี่ครั้งเลยแหละ เปิดมาก็เกลือเลย เออ มีแวว มีแวว แววในตัวใหม่ เปิดขึ้นมา เฮ้ย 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 รีเจนมาเฮ้ย เฮ้ย มันไปเล่นไป มาแล้ว มาแล้ว ใส่เข้าไป เกินอยู่แล้ว มันต้องเกินอยู่แล้วสิ เออ เราต้องสู้กับไอ้นี่ก่อนใช่ไหม ว่าแต่ความแข็งแกร่ง มันต้องไอ้นี่ ไปเลยไม่ได้หรอ ไม่ได้ด้วย เฮ้ย มันต้องสู้กับไอ้นี่ก่อนเว้ย ไปเล่นไป ไม่น่านะมันถึงจะต้องการเท่านี้คือมันกำหนดมาให้แล้ว แต่ไม่รู้มันจะให้เราสู้ทำไม มันต้องการให้เราเสียเวลาเหรอ ใช่เหรอ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะเหมือนแบบ เอ้ย ต้องผ่านด่านต่อไปก็ต้องสู้บอสก่อนอะไรเงี้ย ลงประมาณเนี้ย อืม ก็น่าจะประมาณนั้นเลยครับ อยากให้มันแบบครบคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ย ใช่ไหม อีกสองทีเวลาในการปราบบอสใน area นี้นะฮะ สู้เขานะฮะ จริงๆไม่ต้องเสียอะไรก็ได้นะว่ายังไงก็รู้แล้วว่าเขากำหนดมาแค่นี้มันก็ต้องแค่นี้อยู่แล้วใช่ไหม อืม นั่นแหละฮะ เราก็แค่รอไป อย่าไปเผลอกดอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ แบบหลุดอะไรเงี้ย เวลากำหนดมาแค่นี้ อะไร แสงอะไร โดดไม่ได้ด้วยน้ำหนักเกิน อืม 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 ก็ยังอีกสองแสน น่าจะได้นะฮะ หวัดดีด็อกเตอร์ <laughs> นี่ฮะ โอ้ คุณคุณนะเราอ่ะ คุณคุณนะ อืม ขอจับหน่อย คุณคุณนะ <laughs> เหมือนจับเลย จบแต่กันนะฮะ คุณคุณนะเราอ่ะ เคยเห็นที่ไหนนะ อืม คุณรู้นะ คุณนะ คุณนะ <laughs> โอเคก็เลยใกล้จะสู้บอสเสร็จแล้ว เราก็จะได้ไป area ต่อไปกันเรียบ ทางได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอออาจไม่ได้ก็ได้ครับ ตีเสร็จอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้เนี่ย เออ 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 ได้ขึ้นมา ไม่เยอะ ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ นี่มันบูทเหรียญนะฮะ อ้าว ไอ้ตรงนี้ต้องการอะไร เออ ต้องหาที่นี่แล้ว แล้วมันก็จะมีความลับข้างในนี้แน่เลย ใช่ไหม <laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่แหละ นี่แหละ น่าจะข้างในนี้แหละ อืม โอเค ข้างบนนู่นมันต้องปรากฏขึ้นไปใช่ไหม แต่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 เรามีไอ้นี่ เปิดเลยได้ไหม อย่า ข้างบนนู่นเหรอ อ๋อ นำทาง แค่เป็นที่นำทาง แต่เราจะขึ้นไปได้ไง ตอนนั้น วันนี้ฮะ ขอเคลมหน่อย มีอะไรให้เรานี่ไหม ไม่มีนะ มีแมงกะพรุน ซึ่งลอยอยู่บนฟ้าเราต่อยได้ไหมไม่ได้ มันดึงดึงได้ด้วย นี่ แต่ <laughs> เราขึ้นไม่ได้ น่าแย่จัง ปึ๊บ ปึ๊บ ดึง อ่าซะสูงเลย เฮ้ย พลาด พลาดได้ไง ถ้าเราทำอันนี้เสร็จ แล้วมันจะ อันนี้ไหม มันโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย โดดยากกันเรื่องเหมือนกันนะติด ปึ๊บ ไม่เคย ปากว่าแล้วแบบ อ้าว ขอโทษนะ มันเด้งไม่ได้ ทำไมเงี้ย หกล้านเลย เออ มันเด้งไม่ได้ นึกว่ามันเด้งได้ มา โอเค มันไม่ไปพิกัดต่อไปด้วย อือหือ อ่าแล้วลงมาทำไม โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย ใครอยากไปดูก็ ลองเก็บไปแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย